ครับผม ก็ขอสวัสดี ครูบาอาจารย์พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่รักที่ชอบในพระสมเด็จ วัดระฆังวัดบางขุนพรหมวัดเกศโย ที่รักที่ศรัทธาในบารมี ขององค์ พระสมเด็จ ของสมเด็จพุทธจารย์โต นะครับ วันนี้ก็ได้มาใหม่อีกหนึ่งองค์นะครับ เป็นสมเด็จ พิมพ์เส้นด้ายวัดบางขุนพรหมนะครับ องค์นี้รู้สึกว่าจะล้างมาแบบ ล้างมาแบบ ไม่บรรยะบรรยัง เลยนะครับเอาแบบให้ขาวสะอาดให้เห็นเนื้อเห็น ผิวพรรณวรรณะกันไปเลย ตามที่ได้ ดูผิวส่องดูผิว ส่องดูเนื้อหามวลสารแล้วนะครับองค์นี้ ก็สวยพอสมควรนะครับ ก็สมบูรณ์ทุกองค์นะครับทุกทุกส่วนนะครับไม่แตกไม่หัก พิมพ์ก็ถือว่าคมนะครับ พิมพ์ก็ถือว่าคม ชัดลึก พอสมควร เนื้อหามวลสารนี่ก็ เท่าที่ผมได้ลงกล้องไปนะครับ เนื้อก็ยังฉ่ำๆ เหมือนจะ เปียกๆนะครับ เป็นเงาเงา ก็ต้องบอกว่าล้างมาแบบ สดๆเลยครับ แต่ก็ยังมี คราบตรงนี้นะครับ คราบตรงนี้ นะครับยังติดอยู่ยังเอาออกไม่หมด ตรงนี้ก็จะเป็น มวลสารผงพุทธคุณนะครับที่หลุมตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ขอบข้าง ตรงนี้ นะครับก็จะเป็นเม็ดผงพุทธคุณ ยังติดอยู่ ด้านหลัง ตรงนี้ก็จะเป็นคราบ น้ำมัน ส่วนผสม ดันขึ้นมา ครับ ถ้าลงกล้อง ตรงนี้ก็จะเป็นเป็น มวลสาร เม็ดสีเขียวนะครับ ลองดูใกล้ๆนะครับ จะเห็นเม็ด มวลสาร เม็ดขาว เม็ดดำ ขอบข้างก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เอามาให้ศึกษาร่วมกันนะครับ คิดเห็น ยังไงก็ติชมกันได้นะครับคอมเมนต์มาติชมได้ครับผม ขอบคุณครับที่รับชม ขอบคุณครูบาอาจารย์พี่เพื่อนทุกท่านนะครับ ศึกษาร่วมกันครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ